พุงนิ่มชวนเลี้ยงมดครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำรังมดในถ้วย คือผมทำมาสองรังเพราะตอนแรกรังแรกอะทำออกมาเสร็จแล้วรู้สึกมันใหญ่เกินไป แล้วผมมีแต่มดคันไฟไงตอนเนี้ยมดคันไฟตัวนิดเดียว ก็เลยต้องทำอีกอันหนึ่งมา ให้มันเล็กๆลงหน่อย เราจะได้ happy ก็วิธีทำทั้งสองอย่างเนี้ยผมก็แนะนำว่าแบบเนี้ยง่ายกว่าแบบรังเล็กอะง่ายกว่าทำทีเดียวจบ แต่ก็มีข้อแม้นิดนึงว่าเราอาจจะต้องระวังเรื่องการที่ปูนปลาสเตอร์มันติด อ่า เราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ อันนี้คือแบบ DIY เลยนะ อย่างแรกคุณต้องซื้อเป๊ปซี่มาดื่มก่อนคือเป๊ปซี่หรืออะไรก็ได้อะที่จริง คือเราจะเอาแก้วไง นี่คือแก้วไซส์ใหญ่อะคือตอนที่ผมซื้อเนี่ยมัน ยี่สิบ บาทหนึ่งค่าแก้วไป ห้า บาทแล้วมั้งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ เออที่จริงมันมีฝาปิดด้วยลืมเอามาใส่ แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว อย่างที่สองก็ต้องการอันหนึ่งปุ๊บอ่ะดูวิธีทำด้านข้างก่อนละกัน วิธีทำเนี่ยอย่างแรกเลยนะคุณเห็นในกระป๋องว่าก็คือป๋องเนี้ยแหละ เราก็จะทำแบบทีละด้านแล้วก็ทำปิดอีกทีนึงให้มันครบทุกด้านแล้วก็ใส่ปูนลงไปปุ๊บเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยกันตรงส่วนทางเดินเนี่ยเราเอามีดขูดเอาก็ได้ แต่ตรงส่วนที่จะเป็นรังเราต้องใช้ดินน้ำมันช่วย เพื่อเป็นการขึ้นรูปเอาดินน้ำมันมาแปะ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 เป็นรูปรังมันก่อน แล้วก็ไอ้ดินปัดปูนปลาสเตอร์เนี่ยผสมน้ำเทลงไปรอจนแข็งนี่คือดินน้ำมัน ก็อย่างแรกเราก็กัดก่อนประมาณทำเป็นทีละหนึ่งในสามนะ เพราะถ้าเกิดเราทำทีละครึ่งเลยอ่ะมันจะไม่สามารถดึงออกได้ง่ายๆไงทำทีละหนึ่งในสามจะได้ดึงออกง่าย จุดไหนที่เราอยากให้เป็นรังเนี่ยแล้วก็เอาดินน้ำมันปั้นแล้วก็แปะแปะเอาไว้ เสร็จแล้วที่เหลือคือเอาเป๊ปซี่เนี่ยไปตั้งไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาดินน้ำมันที่เหลือเนี่ยอุดด้านข้างเอา ก็ อุดให้เรียบร้อย ทีนี้เราก็เอาปูนปลาสเตอร์เนี่ยผสมอัตราส่วนการผสมปูนปลาสเตอร์เนี่ยปูนปลาสเตอร์สองต่อน้ำหนึ่งเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างจะแห้งเร็ว แล้วก็ แข็ง ถ้าเกิดเราใช้หนึ่งต่อหนึ่งเงี้ยมันจะแห้งช้ามากแล้วเผลอมันจะไม่ยอมแข็งด้วยแล้วมันจะร่อนในที่สุด ถ้าเกิดเด็กๆทำก็ระวังเข้าปากเข้าจมูกด้วยนะจ๊ะ ทีนี้เราก็รอจนกว่าไอ้ฝั่งนี้แข็งออกมาก็ไปขัดให้เรียบร้อย แล้วก็ทำฝั่งต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นเองจนกว่าจะครบทุกด้านแค่นี้เองนะครับสำหรับรังมด หนึ่งในด้านด้านหนึ่งของรัง แล้วก็ทำอย่างเงี้ยให้ครบสามด้านเลยใช้คัตเตอร์ที่สามารถกรีดไปดื้อๆได้เลยนะโอเคเรียบร้อยแล้วทำทางเรียบร้อยแล้วที่จริงถ้าเกิดใครไม่ได้อยากจะเลี้ยงอะไรมากมายจริงทำแค่นี้เลยก็ได้นะจบเรื่องเลยสำหรับการทำด้านอื่นเนี่ยเราต้องระวังมันมาติดกับตัวนี้ด้วยด้านต่อไปเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้นี้เลยคือเอาดังแบบไหนก็เอาดินน้ำมันเนี่ยปั้นปั้นปั้นแล้วก็ปั้นแปะเอาไว้แค่นั้นเองเมื่อกี้มีแต่รังเล็กๆอันนี้เอารังใหญ่ยาวๆใหญ่ๆมากแล้วกันอ่าเราทำเสร็จแล้วสำหรับอีกฝั่งหนึ่งก็นี่ทำล้นๆมาหน่อยแล้วกันและอีกด้านหนึ่งก็มาปิดตรงนี้ทีเดียวจะได้ไม่ต้องทำหลายรอบเลยง่ายกว่าก็เหมือนเดิมเลยกระป๋องน้ำเป๊ปซี่ กวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิมอีกฝั่งหนึ่งก็เอาดินน้ำมันเนี่ยอุดด้านเนี่ยไม่ให้มันไหลมาอีกรอบนึงเหมือนเดิมโอเคเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้เอา เทปใสกันไว้ไม่ให้มันมาติดกับไอ้ตัวแรกที่ทำส่วนด้านนี้เอาดินน้ำมันกันไว้เหลือให้ที่ไปนิดนึงมันจะได้แกะออกง่าย ก็มาทำกันต่อนะครับหลังจากที่มันแข็งแล้วเราก็เอาปล่องโค้ออกมาก่อน อืมอืม อืม อืม เรียบร้อยออกมาได้แล้ว เราใช้วิธีนี้แล้วกันเดี๋ยวทำเทตรงเนี้ย นิดนึง พอแข็งตัวเสร็จเราค่อยทำเทลงล็อกใหญ่ไปเลย และแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย นั่นคือการ ใส่ปูนปลาสเตอร์ทั้งหมดเข้าไปให้มันเต็ม แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย มดเนี่ยมันต้องการน้ำ ต้องการน้ำหวานด้วย เหมือนที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ วิธีง่ายๆคือน้ำตาล ฝาขวดน้ำ ก็เนี่ยเอามาวางไว้ วางน้ำดื่มเฉยๆอ่ะ แค่นั้นเอง อืม คืออยากจะวางให้ดูแต่ไม่รู้จะวางยังไงดิ ก็เหมือนวางประมาณเนี้ย แค่นี้เอง แล้วก็ให้มันฝังอยู่ในนี้ด้วย ให้มันฝังอยู่ในตัวปูนไอ้ปูนปลาสเตอร์ไปเลย จะได้สะดวก แล้วก็ที่ต้องระวังคือตรงนี้ รูทางเข้า ระวังมันปิด ตอนที่เราเทน้ำลงไป อ่า ส่วนรูอื่นคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างตรงตรงช่องว่างตรงเนี้ย เท่าที่ดูด้านนอกก็ปิดไปหมดแล้ว ด้านนอกปิดไปหมดแล้ว ก็สำหรับรังมดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรเลย หลังจากคลิปเกี่ยวกับมดคราวที่แล้วเนี่ย ผมได้ทำรังมดไปแบบเนี้ย ค่อนข้างจะยากเกินไปนะสำหรับผม ผมคิดว่ามันน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น ก็บังเอิญว่าผมเนี่ยไปเห็นขวดอันใหม่พอดี เอ้ยแก้วอันใหม่พอดี แก้วชานมไข่มุกนั่นแหละ ที่น่าสนใจคือมันมนอ่ะ มันมนแล้วมันไม่มีรอยทำให้ปูนปลาสเตอร์อะดึงออกไม่ได้ อย่างตัวเก่าเนี่ย ถ้าเกิดสังเกตดีๆอะตรงปลายเนี่ยมันจะบานออก ผลคือเราไม่สามารถดึงปูนปลาสเตอร์ออกมาได้แล้ว แต่เนี้ยเราสามารถดึงออกมาได้ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย ไหนๆเราเลี้ยงแค่มดคันไฟตัวนิดเดียวเอง แก้วเล็กก็พอแล้ว เอาแก้วใหญ่เลยไหม เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้เลี้ยงตัวใหญ่ๆดีกว่า เนี่ยเอาแก้วเล็กๆแล้วก็ใส่แค่นี้พอ ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือครึ่งหนึ่งไว้ให้มันเดินเล่น แล้วเป็นสำหรับ on air ข้างบน ก็วิธีนี้ผมจะลองทำโดยว่าเราเนี่ยจะใช้แก้วเนี่ย ใส่ไปเลย แล้วค่อยถอดออกมา แล้วค่อยทำเป็นรังอีกทีหนึ่ง แค่นั้นเอง เพราะว่าเราใส่น้ำมาเลยนะ เพราะว่ายังไงเราไม่คิดจะแก้ไขอะไรละ ใส่น้ำไปเลย แล้วก็ผสมปูนปลาสเตอร์นี้คนให้แข็งไปเลย ง่ายดี ที่เหลือคือระหว่างช่วงที่จะแข็งเนี่ย เราจะต้องใส่ถาดให้น้ำอะไรมันหน่อยหนึ่ง อ่า แต่ทีเนี้ยเรื่องรูเรามาเจาะทีหลัง เรื่องถาดให้น้ำเนี่ยผมจะใส่ก่อน แต่อันเนี้ยผมจะโรยทรายเข้าไปด้วย คิดว่าจะทำให้มันเหมือนเหมือนธรรมชาติกึ่งๆนิดนึงอ่ะ ส่วนถาดหลุมเนี่ยผมมีสองอัน ถาดหลุมที่จริงมันคือถาดใส่ยาแหละ ไม่มีอะไร ไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าเกิดว่ามันแข็งแล้วเนี่ย เราจะดึงมันออกได้หรือเปล่านะ แต่ดูจากสรีระของแก้วเนี่ย ผมเชื่อว่ามันดึงออกนะ ต้องรอให้แข็งสักหน่อยนึงอ่ะ แล้วค่อยใส่ไอ้ตัวถาดลงไป ไม่แน่ใจถ้าเกิดใส่ไปมันจะเป็นไรป่ะ โอ้ได้นะ ใส่ถาดแล้ว ก็ถ้าอยากให้สวยนะครับ ตอนนี้ปูนปลาสเตอร์เนี่ยมันยังไม่แข็งมาก เราก็แค่เอาไปเอาพวกหินทรายพวกเนี้ย อันนี้ผมไปหยิบจากข้างล่างมานะ หินทรายธรรมดาเลย วิธีการง่ายๆคือถ้ามันเริ่มแข็งพอสมควรนะ เราก็แค่โรยทรายลงไปโปะหน้า แล้วหินวางไว้ อ่า แต่ทีนี้ ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันแห้งแค่ไหนนะ โอเค พอหินวางเสร็จใช่ปะ แล้วก็โรยทรายตาม โรยให้ทั่ว โรยไปเลยให้มันหนาๆไว้อะ ว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วไอ้ส่วนที่มันไม่ติดเนี่ย เดี๋ยวเราค่อย เราค่อยเทออกมาทีหลัง เททิ้งอะประมาณนั้นอะ ตรงเนี้ยที่บอกคือตอนที่ปูนใกล้แห้งเนี่ย เราก็เอาทรายมาโรยได้เลยนึกออกปะทรายส่วนหนึ่งก็จะติดกับปูน อีกส่วนหนึ่งที่มันไม่ติดเนี่ย เราก็แค่เคาะออกมา แค่นั้นเอง มันก็จะดูแบบอาดๆนิดนึง ส่วนหลุมเนี่ยถามว่าทำไมต้องมีสองหลุม คือหลุมหนึ่งอะเป็นน้ำเปล่า อีกหลุมหนึ่งอะเป็นน้ำหวาน อ่า ทีนี้เราก็จะมาทำด้านข้างเพิ่ม อย่างแรกเล็งทางเข้าไว้ก่อน อ่า ผมว่าทางเข้าน่าจะอยู่ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ ทางเข้าอยู่ตรงนี้กัน ตรงนี้น่าจะเป็นจุดวางอาหาร เผื่อเจอละ จุดวางอาหาร แล้วก็ น้ำ ทางเข้าอยู่ตรงเนี้ย นี่เราได้ทางเข้าเล็กๆละ รู้สึกว่าการที่เรามาเจาะทีหลังเนี่ย มันเสียเวลานะ แต่มันทำให้เราแบบไอเดีย create อะไรได้มากกว่านะ ระหว่างการปั้มดินน้ำมันครั้งแรกแล้วเราก็ ใส่ลงไปเองแล้วก็เอาถอดออกมาทีหลังให้มันเป็น รูอ่ะ มันดูสวยกลมมนไง แต่แบบเนี้ยมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าผมผมชอบแบบนี้นะ มันเหมือนแกะสลักนิดนึง ถ้าอยากให้มันสวยเนี่ย เราไปเอาไว้ทาสี แต่สีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหากับมดหรือเปล่า ถ้าเกิดจะทาสีจริงๆผมแนะนำว่าอาจจะต้องใช้สีผสมอาหารทา การทำรังมดแบบเล็กลง ไซส์เล็กลงกับอีกแบบหนึ่ง ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับวิธีการทำรังมดแบบปูนปลาสเตอร์ง่ายๆ ที่เราทำเองได้ คงไม่ยากเกินไปนะ ต้นทุนก็ต่ำด้วย ยังไงคลิปนี้สอนการทำรังมดด้วยปูนปลาสเตอร์ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณครับ